สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะครับ พบกับเขยอุบลคนนครพนมพาเลาะเนาะครับมื้อนี้นะครับพามาเบิ่งซิงค์ล้างจานเนาะครับซื้อมาในราคา พันแปดร้อย เนาะครับ ความสูง แปดสิบ เซนเนาะครับ ความกว้าง ห้าสิบ ความยาว หนึ่ง เมตรเนาะครับ หน้าซิงค์ล้างจานเป็นสแตนเลสเนาะครับ ส่วนชั้นนะครับเป็นมิเนียมเนาะครับซื้อมาในราคา พันแปดร้อย ถูกหรือแพงก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อครับ เขยอุบลบ่เคยซื้อเนาะครับ พอดีแม่บ้านอยากได้นะครับ อยากได้ซิงค์ล้างจานนะครับ เขยอุบลก็ออกมาซื้อให้เนาะครับ ราคา พันแปดร้อย พอซื้อบ่น้อนะครับ คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อผู้ใดฮู้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่มีหยังหลายเนาะครับ พามาเบิ่งซิงค์ล้างจานนะครับ พามารีวิวเนาะครับ บ่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็เลยหาคลิปมาลงเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้เขยอุบลคนนครพนมพาเลาะในเด้อครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาเข้ามารับชมคลิป ของเขยอุบล เขยอุบลก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับสิกลับเข้าบ้านก่อน เจอกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ